นี่ลูกมานี่ มองไม่เห็นเลยแหละ พี่เพชรเล่นงานแล้วมีนะรถติดนะได้รถติดอะไรกันนะ แล้วก็มีหมายาวด้วย หาต่อยไปดูข้างในไว้ตรงนั้นลูกหนูจะมีตรงนี้ ตอนนี้ไม่มีหรอเปิดข้างในตรงนั้น ตรงนั้น อันเร็ว
แม่ให้ซื้อคนละกี่เล่มครับ
สามเล่มครับ
สามเล่มก็คือหมายถึงว่าพีพีเล่มหนึ่งเอเธอร์เล่มหนึ่งโปลีเล่มหนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่คนละสามเล่มครับคนหนึ่งสามเล่ม อีกคนหนึ่งสามเล่มอีกคนหนึ่งสามเล่มครับอยู่ตรงนี้กัน
อ๋อรวมกันเป็นเท่าไหร่อ่ะ
หกเล่มเก้าเล่ม เฮ้ยการ
แล้วหนูอยากได้หนังสือเกี่ยวกับอะไรอะลูกหนูถึงขอมาซื้อหนังสือกัน
หนังสือการจรวด เนี่ยหนังสือซ่อมรถเกี่ยวกับซ่อมรถไงครับ
หนูจะซื้อหนังสือเกี่ยวกับซ่อมรถทั้งเก้าเล่มเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะหนังสือเกี่ยวกับซ่อมรถและหนังสือเกี่ยวกับอะไรนะเว้ย
อ้าว
ฮะ การทำต่อไฟฟ้าแล้วก็ การทำ
หนูจะต่อไฟฟ้าแล้วเหรอลูก
การทำไฟฟ้าแล้วก็ การทำฟังเย็นครับ เล่มนี้น่าจะเป็นพ่อรวยเพราะสีเหมือนเลย อะไร
อันนี้เกี่ยวกับการบริหารการจัดการ
เนี่ย อันนี้
อันนั้นคือพ่อรวยสอนลูก เล่มที่สองต่อจากที่หนูมีกันอะ
พ่อรวยสอนลูก
ใช
พ่อรว่ยสอนลูกให้รวย ไม่ใช่พ่อรวยสอนลูกแค่นั้น
ใช่
หนูอยากเอาหนังสือช้าแต่
อ่ะหนูอยากหนังสือช้างอันนี้เลยเหรอลูก อ่ะถ้าเธอชอบแม่ก็ซื้อให้
เอ้ย มีใส่ด้วย แม่หนูไม่ได้ใส่ด้วยหนูเปิดให้ดูนะ
จ้ะ
นี่จะใส่
กระต่าย
เล่มนี้หนูจะเอาเล่มนี้
เอเธอร์ชอบเล่มนี้เหรอ
ต้น
แล้วเอาไหม
เอาแล้วหนูจะเอ๊ะที่บ้านด้วย
ไหนล่ะ
เอ๊ะที่บ้านเอ๊ะที่บ้านมาไม่มีอ่ะ เอ๊ะบ้านไหนอ่ะ
อ่ะหนูลองหาดูสิลูกแม่ให้เอเธอร์สามเล่มนะ โอเคไหมคะ
ไม่ให้หนูใส่อ่ะ
อ้าวไม่เอาก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ไม่ได้หนูถ่ายอ่ะแม่นี่คืออะไรอ่ะ
อ่ะ อะไรนะ
คือเล่มอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอหมุนมาสิแม่หมุนมา อันนี้เขาบอกว่าหนังสือสำหรับเด็กขี้สงสัย
ขี้
อยากรู้ไหมสิ่งเหล่านี้ สร้างได้อย่างไรก็คือ เนื้อหาออนไลน์สร้างขึ้นได้อย่างไรเงินผลิตอย่างไร เกมคอมพิวเตอร์สร้างอย่างไรไฟฟ้าผลิตอย่างไร รถยนต์สร้าง อย่างไรแล้วก็อาคารสร้างขึ้นมาได้อย่างไร สำหรับเด็กขี้สงสัย
เอาว่า พี่เดียวก็ละ พี่เอาว่าล่ะ พี่
พีพีครับเก็บยังไงครับเขาตั้งหรือเขานอนลูก
ตั้งมันสูงเกินไป
อ๋อโอเค
ทำไมน้องมีหมายาวอ่ะ
เออเขามีเหมือนเราเลย
น้องมีหมายาวแต่ยังไงเขาต้องหมายาว
เอเธอร์มีแล้วเหรอคะเล่มนี้
ใช่ หนูมีแล้วอยู่ที่บ้านเราเนี่ย
อ๋อเอเธอร์จำ
เอ๊ะน้ำหมายาว
เล่มนี้ก็เหมือนเหรอ
ปีไม่สระผมไงลูกใช่ ปีไม่สระผมแล้ว
แล้วเขาก็มีเรื่องนี้เหมือนเราด้วยลูกเขามีหมดเลยเนี่ย
อื
ใช่
ม
แล้วมีเอ๊ะคนน้ำหมายาวด้วย
อ๋อ หนูจำได้หมดเลยเหรอลูก
ใช่หนูจะได้หมด
อืมหนูเก็บให้เขาเหมือนเดิมลูกเก็บดีๆครับ
แม่ปาตุเล่มใหม่ไหม ให้พี่ปีช่วยไหม
ไหน
ให้พี่ปีช่วยเอาไหม
อ่ะ ดูที่ชอบไหม
กุ้งกิ่งให้ลุงเรามีแล้ว มันมี พี่ครับมีหนังสือเกี่ยวกับซ่อมรถไหมครับ
ซ่อมรถเป็นยังไงการ์ตูนใช่ไหมครับหรือว่าเป็นอะไร
ถามเขาเลยพี่
เกี่ยวกับซ่อมรถครับ
ซ่อมรถ มีอันนี้ ถ้าเป็นของเด็กจะมี
พีพีไม่ได้เอาของเด็กใช่ไหม
เอาของเด็กหรือเอาของ
เอาของพี่พีบอกพี่เขาลูกพี่เขาไม่รู้
เอาของผู้ใหญ่ เอาแบบที่มันเป็นซ่อมรถอะครับ พี่
ซ่อมรถ
เกี่ยวกับฝนนั่น
ถ้าเกี่ยวกับรถจะอยู่ข้างหน้า
ด้านหน้า
แต่ตรงข้างหน้าชีวิตผมพาไป
นี่
โอเคค่ะแล้วดูว่าชอบไหม
มันให้ได้ครับ
เดินตามพี่เขาไปหนู
ไม่เอาเอาไม่
อ๋อมันมีอยู่หน่อยหนึ่งข้างหน้า เขาไม่ค่อยได้เอามาขายอะลูกหนังสือแบบนั้น
ก็เลยถามว่า
ถ้าเกี่ยวกับรถจะมีตรงนี้แค่นี้
อ๋อ
ถ้าเกี่ยวกับซ่อมรถโดยตรงมันไม่มี
อ๋อโอเคพี่เขาบอกว่าถ้าหนังสือเกี่ยวกับรถอาจจะมีแค่ตรงนี้แต่ถ้าเกี่ยวกับซ่อมรถโดยตรงอ่ะไม่มีหนูต้องไปหาใหม่ พีพีโปลีเปลี่ยนร้านเพราะอะไรลูก
เพราะว่ามันไม่มีที่หนูชอบ
มันไม่มีที่หนูอยากได้
เกี่ยวกับ ที่มันเป็นซ่อมรถ
อ่ะแล้วหนูอ่านออกเหรอ
แม่หนูไม่อ่านครับ
อ๋อ อ๋อ หาหนังสือรถไม่เจอ แม่โทรมานะ
ไปดูข้างในนู้นไหมไปดูสุดข้างในไหมไปดูสุดข้างในไหม มาตรงนี้สุด แม่ไปตรงนี้
เนี่ยเกี่ยวกับวิศวกรรมการช่างอ่ะข้างหน้าเนี่ย
ไหนอ่ะ
ข้างหน้าเนี่ยลองหาดูสิแม่ก็ไม่รู้หรอกหนูจะเอาหนังสืออะไร
ตัวเนื้อ
หืม
ตัวเนื้อ
อันนี้มันคือการออกแบบเครื่องจักรกล
แม่เนี่ย
อันนี้คือ เขียนแบบเทคนิค
ไม่รู้
เธอจับมือแม่ก่อนลูก
เอาหนังสือเล่มนี้มาแต่มันไม่มี มันเป็นแบบนี้บริ
ใช่มันเป็นหนังสือ แบบ
อันนั้นกี่ล่ะ
อันนี้คือ การบำรุงรักษา
การบำรุงรักษาไว้
ใช่
มันจะเป็นแต่พวกแบบนี้บริ
ใช่
แบบนี้ข้างในมันจะแบบมันไม่มีแบบพวกซ่อมรถที่มันมีรูปเราจะได้ดูได้มันมีแต่แบบต้องอ่านอย่างเดียวเลย
อ่า หนูก็ไปหาเอาที่ชอบที่ใช่สำหรับหนูอะลูก อันนี้งานแม่อ่านหน้าปกให้ฟัง งานเครื่องยนต์เล็ก
ไม่อยากรู้
อันนั้นมันเป็นเหมือนการตัดแต่งภาพพีพี
พี่
ใช่ใช่มันพวก Photoshop
เนี่ย พวกเครื่องตัดหญ้าพวกนั้น ตอนนี้ได้ป่ะ มันก็มันอยู่ มันอยู่ มันพวก เนี่ย ที่มันคือร่างปกมันรูปแบบเนี้ย รูปเครื่องตัดหญ้าเนี่ย อันนี้คืออะไรคะแม่ คือสายไฟ
อันนี้คือ ระบบ อะไรเนี่ยระบบนิวแมติกและรวมวงจร
ขอดูก่อน นี่แบบนี้ แม่หนูเอา
มันเป็นพวก
แบบนี้มันไม่มีแบบที่มันมีรูปให้เราดูเราจะได้รู้ว่ามันคืออะไรเพราะเรา
จ้ะ
เออ
ไม่รู้ใช่ปะไม่ชอบอ่ะเฮ้ยนี่แม่นี่มันคืออะไร
มันไม่ชอบเพราะเรายังอ่านหนังสือไม่ออกไงลูก
แม่อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร
แม่นี่คืออะไรอ่ะ
เราต้องหัดอ่านหนังสือให้ออกด้วยถูกไหม
ถูก
เราก็จะได้รู้อย่างนี้ด้วย
ไม่รู้คืออะไรคะ
อันนี้คือ เครื่องกลไฟฟ้าหนึ่ง
เครื่องกลไฟ
เครื่องกลไฟฟ้าใช
มัน่ไม่มีรูปที่เราจะดูเลย เราไม่ค่อยชอบ
อืมแค่จับมือแม่ก่อนลูก
มันพี่เก็บมาจากตรงไหน
ถ้ายังไม่ถูกใจก็ไปหาใหม่
หาได้เหมือนตรงนี้ หาได้เหมือนตรง แม่และแม่ถึงตรงนู้น
อันนู้นข้างบนก็เขียนว่าเครื่องกลไฟฟ้าเหมือนกัน
ทำไมถึงเล่นตรงนู้นอ่ะที่มันฝั่งเนี้ยที่เล่นสีเทาอ่ะ
เอองานไฟฟ้า
พี่ไม่ได้พี่อยากได้ที่มันเป็นการซ่อมรถนะ แค่ว่าดู ก็มานี่เถอะ
เออพี่พีเรียกลูก
ไม่มีอะไรที่พี่ลูก ไม่เนี่ย
ส่วนมากหนังสือตรงเนี้ยที่หนูดูอ่ะ มันก็จะเป็นหนังสืออ่านๆแบบนี้หมดเลยลูก
หนังสือเลยครับ
อันนี้คือ เทคโนโลยีแม่พิมพ์ปั๊มตัดโลหะ
บริเทคโนโลยีแม่พิมพ์ปั๊มตัดโลหะเอาไหม เอาไหม จะเก็บ เสื้อคุณกระต่าย ขอว่าดู ไอ้เจ้าผู้เดียวเล่นไหนหนูอยากเอาเล่นเนี้ย
ไหน
แต่มันเปิดไม่ได้
อ๋อมันเปิดไม่ได้เออใช่ลูกมันเปิดไม่ได้หรอก
ทำไมเอาเล่นที่เปิดได้ไหมลูก
มันเป็นพจนานุกรมไทยอังกฤษไทยสำหรับเยาวชน ก็คือ
ไอ้เจ้าเอาเล่นที่เปิดได้อย่างเดียว
ภาษาไทยภาษาอังกฤษไง
หนูอยากเอาเล่น
ไหนดูสิ เออนี่มันเปิดได้เลยนี่ศัพท์อังกฤษจำง่าย
คุณอยากดูนะ
เปิดได้เหมือนกันน่ะแต่ว่า
เธอ มาดูอะไรเนี่ย เธอมาดูอะไรเนี่ย อาจารย์มาดูอะไรเนี่ย นี่นี่นี่ ของกีราฟ หนูกระต่ายผึ้ง จุด เก็บไป เยอะใหญ่ เรื่องอะไร หนูอยากรู้ว่านี่คืออะไรอ่ะ
ไหนอะลูก
อันนี้ครับ
หลักสถิติเบื้องต้น
มี เธอมาดูตรงนี้ไหมลูก เธอจะได้เห็นลูก ไม่มีเยอะไม่มีเยอะ ที่ไหน ไม่มีเรามีแล้ว
มันเหมือนกัน
มีแล้วมีอยู่แล้ว เรื่องวันนี้ไหม นี่ ได้ค่ะได้ได้ ไม่สิ เล่มนี้อุ้ย อุ้ยดูนี่ดิ ก็ฟินก็ฟินเอา ไม่เอา มา ให้เรา ไม่เอาหมู เออ ไม่เป็นทีดีอยากได้อยาก แม่ดูนี่สิครับ
ครับรถอะไรอะลูก
แล้วก็ฟิล์มครับ
อืม
นี่อีกครับ
อืม ยังไม่เธอต้องถือถูกใจเลยเหรอลูก
เปิดดูข้างในว่าหนูชอบไหม
อันนี้คือการ พื้นฐานการวาดลายแบบเนี้ยพวกลายไทยอ่ะศิลปะไทยอ่ะ
ไหนดูสิ เนี่ยเป็นนิทาน
หนู ก็หนังสือ เจีย
อืม
มีอะไรมาก
อ่ะดูสิลูก
เป็นนิทานที่จบ
อ่ะดูสิ
เจีย มีเจีย เนี่ยเราให้รู้ว่าเจียอยู่ไหนมันมีแต่ติโต้เนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะ
เราเธอไม่ให้แกะด้วยเนี่ย
อื ม
เนี่ย
อื
มันจะดีนะจะดี
ม
เนี่ยเราเก็บไว้ดี
อืม
เอ้ก็ โปถ่าย เวลาดำน้ำ นี่เราก็เคยมีแล้ว
มีไหม
ทำไม แม่ถึงมีหอยยาว
อืม
ดูเนี่ยเปิดดูด้วยจ้ะเนี่ย ขอดูได้ป่ะคะ นี่ มานี่ ดูนี่ ไปดูเล่มนี้ไหม ไหนเล่มมันนี่มันนี่ หนูก็ไม่รู้ ถึงจะมีรูป พี่จะเบื่อ แม่ต้อง เล่มสี ดำ สีโลกตัวผีมา การทำแบบนี่ นี่คืออะไร
การเดินสายไฟ
เอาเล่มนี้
และ อะไรเนี่ยและติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า
พี่ ดีเลย
หนูอยากได้แบบนี้เหรอลูก
ได้อยากได้อันนี้ด้วย
จ้า
หนูไม่เปิดดูข้างในมันหน่อยเหรอ
นี่ไงพอดี
นี่อันนี้อะไร
เนี่ยเหรอหนังสือที่หนูอยากได้
นี่อะไร
ใช่
เอาอะไรลูกเอาอะไรเมื่อยยัง
นี่อะไร
ได้
นี่อะไรข้างบนบ้านมีอะไร
โซลาร์เซลล์ที่โพลีอยากได้ ไม่เล่นแล้ว
หรือทำอะไรครับคุณไอเคิล
ไม่หนูเอาเล่มนี้ เล่มนี้
<coughs> อะไรเนี่ยนี่หนังสือที่ตามหามาตั้งหลายร้านงี้
ร้านนี้มีใช่เล่มนี้
แล้วเดี๋ยวไหนเปิดให้ดูหน่อย แล้วหนูอ่านกันออกเหรอลูก
นี่ แผงโซลาร์เซลล์
โอ้โห คอมันก็หยิบหัวนมที่ลูกเนี่ย
ก็บอกให้ นี่แผงโซลาร์เซลล์
ไหน
แล้วหนูรู้ได้ไงมันเป็นแผงโซลาร์เซลล์
พระอาทิตย์ไม่ได้ส่องแสงมาที่แสงของโซลาร์เซลล์
อ่า
เนี่ยเพราะหนูรู้จักลูกศร
อ๋อ หนูอยากได้หนังสือแบบนี้
แล้วหนูก็การซ่อมรถอีกหนูให้แม่อ่านครับ
แล้วหนูอ่านออกเหรอ อ๋อครับ
แม่นี่คืออะไรครับ
ไหน
เนี่ย
การพันขดลวดหม้อแปลงไฟฟ้าและมอเตอร์
ฉันทำ แม่คุณแม่ครับอันนี้คืออะไรครับ
คือยานยนต์และขนส่งสมัยใหม่
อุ้ยเอามาดูกันไหมก็สำคัญไปเลย
เอามาหยิบลองหยิบมาสิลูก
อันนี้ไม่ใช่ปู น้องพี่พี่ต้องหยิบมาลงมาไม่มีมือจะหยิบแล้วพี่ตัวสุด
หนูไม่มีมือจะ
ไหน
หนู
หยิบแล้ว
ไปดู
หยิบไม่ถึงพี่ตัวสุดนี่
ไหนเราไปดูปั๊มแปะเดี๋ยว
ดู หนูเอาเล่มนี้แหละหนูได้แล้วคนละเล่ม
เนื้อหนูเล่ม
หนูเอาเล่มนี้
แล้วหนูรู้เหรอมันเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับทำไฟนี่เกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์
หนูอยากรู้หนังสือหนูอยากรู้เรื่องพวกนี้เหรอลูก
มันรับไฟได้
ใช่ครับ
100 101
<laughs> หนูอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเหลืออะไรกันลูกหนูอยากได้อะไรอีกอ่ะ
เป็นซ่อมรถอีกครับ
การซ่อมรถแล้วไม่มีเหรอตรงเนี้ย
เราเริ่ม พี่หนูได้ส่งเล่มแล้วนะ
อันนั้นอะไรโปลี
มันเกี่ยวกับไฟนี่แหละครับหนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูอ่านไม่ได้
เอ้า
หนูให้แม่อ่าน
แล้วหนูอยากได้แล้วหนูรู้ได้ไงว่าหนูอยากได้เล่มนี้ล่ะ
ก็ หนูอยากรู้ว่าปั๊มน้ำมันเหมือนที่ปั๊มน้ำเลยแต่แค่มันไม่มีตัวกดตั้งเวลา
อ๋อมันเหมือนตู้ที่ปั๊มน้ำ
มันคือตู้ไฟพ่อมันคือตู้ไฟในบ้านเราอะครับมันไม่เห็นตู้ที่ปั๊มน้ำ
อ๋อ หนู
แต่ตู้ไฟอันนั้นมันไม่มีตัวนี้
หนูอยากได้
แล้ว
เหรอ
หนูอยากรู้
อ๋ออยากรู้อยากรู้อ่ะฮะอยากรู้ว่าทำไมลูก
ว่าทำไมมัน ถึง ไฟฝา timer
อะไรคือ timer อันนี้การเขียนโปรแกรม ความปลอด
แม่ครับอันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไรครับ
เล่มนี้เหรอ งานเครื่องล่างรถยนต์
งานเครื่องล่างรถยนต์ดึงออกมาดู เครื่องล่าง รถยนต์ ช่วงล่างรถยนต์เอามาดู
เอาปะกุลี
มีแต่อะไร พี่เอาปะ แม่ พี่
ดูก่อนนะ
ถือเล่มไม่เปลี่ยนได้ปะสามเล่มแล้วครับ ไม่เปลี่ยนได้สามเล่มนะครับไม่มันเป็นเล่มที่หนึ่งเล่ม
บรีดู
มันเป็นเล่ม นี่เป็นเกี่ยวกับช่วงล่างรถยนต์
ใช่
นี่คือเขากลางรถฟอร์วิวหรือกระบะหรือสิบล้อพวกนี้ไง พี่เอามามันจะเอา
เอาปะ ไม่ได้หรอ
มาครบสามเล่มแล้ว สามเล่มแล้วนะ สามเล่มแล้ว
นะ
รถ น่าจะเกี่ยวกับช่วงล่างรถโฟร์วิวกับบีบีเพราะมันมีเพลากลางอ่ะ
ใช่ รถสิบล้อก็มีเพลากลางกระบะก็มีเพลากลาง
หรือ สิบล้อกระบะพวกนั้นน่าจะเกี่ยวกับพวกนั้นน่ะ
ใช่พี่อ้วน
เล่มเนี้ยเหรอ
ใช่สิบล้อ
อ๋อ
รถทุกคันที่มันมีเพลากลางมันเกี่ยวกับเล่มพวกนั้นน่ะ
อ๋อเอาด้วยเหรอ
เอาครับ
เอา
หนูครบสามเล่มนะครับ
ครับ
พี่บีเรื่องนู้นนั่นนี่มันเกี่ยวกับมันเหมือน
เครื่องอันนั้นงานเครื่องยนต์อะไรนะเครื่องยนต์ดีเซล
มันเหมือน พี่บีมันเผาคือเผากลางมันคือ เกี่ยวกับซ่อมรถนี่แหละ ลองเอามาดูไหม
นี่ไง
มันคือเกี่ยวกับซ่อมรถเอาเปล่า มันเป็นของ
พี่เอา เอา
เอา ดูเล่มนี้ดูเล่มนี้ เดี๋ยวไปดูเล่มนี้ ไม่เอาหรอกพี่เอาส้มเจตกีอีกเล่มหนึ่ง ส้มเจตกี
หนูได้อะไรกันไปแล้วมั้งเนี่ย
การเดินระบบไฟกับ เครื่องยนต์ดีเซล
แล้วโบลีล่ะลูก พีพีเป็นการเดินระบบไฟกับเครื่องยนต์ดีเซล
หนูด้วยตู้ไฟแล้วก็
อ่ะฮะ
มา แล้วก็ แผงโซลาร์เซลล์
อือฮึ
แล้วนี้ก็เกี่ยวกับการซ่อมรถนะคะ
โอลิมาดูนี่ไหม มันคือแบบเดินสายไฟเพื่อจะทำให้อันเนี้ยมันขยับได้เห็นไหม
อืม
ไม่รู้มันเป็นการ์ตูนหรือเปล่า
มันการ์ตูน
มันเดินสายไฟมันทำสายไฟ
มันการ์ตูน
อันนั้นความปลอดภัยในงานก่อสร้าง
เอาออกมาดูก่อน อยากได้ซ่อมเศรษฐกิจเล่มหนึ่ง มันไม่มีหรอก ดูดิครับมันจะเป็นแบบนี้ไปเลยไม่มีหรอก มันไม่มีหรอกพี่ซ่อมเจ็ตสกี หาไปเถอะ โอ้มันไม่ม
เราแบบซ่อมของจริงเลยไม่ได้เหรอเราไม่ต้อง
ี และหนูไม่รู้ว่าซ่อมยังไงหนูเลยต้องดูจากในหนังสือครับ
อ๋อดูไปก่อนเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าหนูใส่ไปหนูลืมว่าเจ็ตสกียังไงหนูใส่ให้มันดูดน้ำพ่นไม่ได้ ทำยังไงแล้วเรือมันก็ไม่ไปสิครับต้องดูดน้ำแล้วก็ว่าเรือมันถึงจะไปครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วทำไมหนูถึงอยากซ่อมเจ็ตสกีเป็นล่ะลูก
ถ้า กำแรงใช่ไหมครับเจ็ตสกีน้ำก็ยังพุ่งขึ้นเยอะขึ้นเพราะว่าเพื่อให้ดันเรือแรงขึ้น
ครับ อืมแล้วทำไมหนูถึงอยากซ่อมเจ็ตสกีล่ะลูก
ถ้าเจ็ตสกีพังมามันก็น่าจะหลายแสน ถ้าซ่อมอะครับถ้าเราซ่อมเองเป็น
โอ้เราซ่อมไปหลายแสนเลยเหรอ
เราซ่อมเองเป็นใช่ไหมครับเราก็จะไม่ต้องเสียตังค์อะ
ครับ อ๋อ
ไปหาพี่กันนะ
ครับ พีพีโปลีครับ
ครับ
ทำไมหนูถึงซื้อหนังสือเกี่ยวกับการซ่อมรถอะลูก
เพราะว่า
สมมติอะไร
สมมติอะไรพังใช่ไหมหนูจะได้ซ่อมเองนะหนูจะได้ไม่ต้องซ่อมใช้
หนูจะได้อย่างนี้ เสียตังค์ซ่อมครับ
เสียตังค์เอาไปให้ช่างซ่อมไงครับ
<laughs> งกว่างั้น <laughs> เออ
ได้สองเล่มเลยหนักมาก
โอเค เอาอะไรอีกไหมอะลูก
เดี๋ยวเหลืออีกเล่มหนึ่งคือการซ่อมเจ็ตสกีแต่หนูหาไม่เจอ
อืม อืมแล้วทำไงดี
ไม่มี ต้องเดี๋ยวก็หาซื้อไงครับไม่ต้องมี
อืม
โอ้ย
แล้วโปลีครบหรือยังลูก
มันไม่มี สามเล่มนะครับครบแล้วครับ
กลับหรือยัง
กลับแล้ว
ครับป่ะไปจ่ายตังค์กันป่ะ
ไปจ่ายตังค์กัน